ตายตาย
ตาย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 
ตาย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 
เราก็ไม่นึกไม่ฝันว่าจะมีเห็ดเผาะออกในสวนเราเนาะ
ปีแรกที่ได้เก็บเนาะทุกคน สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าวันนี้ผมก็สองเสียทำดิน Channel จ้า วันนี้ ในเวลาตอนแรงค่ะเนาะตอนเย็นๆสิพามารอหัวรอสวนจ้ามาเบิ่งเห็ดในสวนเฮาเนาะค่ะเนาะ เห็ดออกเนาะจ้ะเนาะ เหมือนเหมือนอยู่ป่าเนาะน้องกี้เต็มเนาะ ก็เลยสิมารอสวนว่ามีเห็ดออกบอก็มีอีหลีเนาะจ้ะเนาะค่ะ นี่จ้ะ
เห็ดขี้กะโรย
นี่ นี่หนึ่งดอกดอกบางงามงามหนึ่งนะจ๊ะเนาะ อันนี้เขาเอิญเห็ดขี้กระเดือนนะจ๊ะเด้อนี่ค่ะ
เราก็ย้าย
เอิญเห็ดขี้กระเดือนดอกใหญ่ใหญ่งามเนาะค่ะเนาะนี่จ้ะ อะกินได้เด้อจ้าบ่เบื่อเนาะจ้ะเด้อเห็ดนี่เนาะค่ะเนาะ เขาก็กินมาแล้วเนาะค่ะเนาะค่ะ ก็มี เห็ดแดงเนาะจ้ะเนาะนี่จ้ะ เห็ดแดง เห็ดแดงน้ำหมากเนาะจ้ะเนาะนี่จ้ะ ไปมาทางโน้นออกลายอยู่จ้า ค่ะ
ว้าว นี่ แล้วก็นี่
อันนี้สวยๆจ้ะเห็ดแดงนะจ๊ะเนาะ
ขอขอจับหน่อยนะ
โอ้ดอกใหญ่นะ
นั่น
นี่จ้ะ เห็ดแดงค่ะ อ้าว อันไหนคู่คู่เชื้อเห็ดอะ
เออนั่น
อ่ะหิ้วมา
มาฟังเสียงเห็นทุกคน
จะจะจะมาฝังเชื้อเห็ดเนาะค่ะเนาะค่ะ มาเบิ่งทางนี้เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ โอ้เนาะจ้ะเนาะนี่จ้ะ เบิ่ง
นู่นสองดอก
เห็ด เห็ดแดงน้ำหมากแต่ว่าดอกเพิ่นใหญ่เนาะจ้ะเนาะดอกเพิ่นสมบูรณ์เนาะค่ะเนื้อใหญ่อวบ
นี่ทุกคน
ไหนไหนอีกโอ้โหดอกนี้ เบิ่งเบิ่งดอกนี้จ้ะนี่ค่ะ ดอกใหญ่เบลอเบลา มีเห็ดเผิงน้ำเด้อจ้ะเห็ดเผิงอ่ะน้องกิ๊บเต็ม
อยาก
อ่ะ
เนี่ย เนี่ย
น้องกิ๊บเต็มเพนละเพิ่นพอเห็ดเผิงเพนละ อ่ะเดี๋ยวไปดูสิ
จะใช่ไหมก็ไม่รู้นะทุกคน
ไหน
นี่
โอ้ แมนอยู่ตัวนี้เบิ้งเบิ้งเบิ้ง เห็ดเผิงนกขุมจ้าโอ้ย เห็ดเผิงนกขุมจ้า หรือว่าอีกอย่างหนึ่งเพิ่นเอิ้นอ่า เห็ดเผิงขจร เนาะค่ะเนาะนี่จ้ะ เพิ่นออกหลายมือละตัวนี่จ้าว่าเพิ่นแก่เบิ่งนี่ นี่ นี่จ้ะ แสดงว่าเพิ่นออกหลายมือน่ะ ดอกเพิ่นเริ่มแก่เนาะค่ะเนาะนี่จ้ะ อืม โอ้ เดี๋ยวสิรอเบิ่งเนาะค่ะอีกเนาะค่ะเนาะว่ามี เห็ดเป็นยังออกอีกแน่
แต่
ก่อนอื่นฟังเชื่อเห็ดเนาะค่ะเนาะ
ฟังเสียงอะไรเนี่ย
ไปฟังทางนู้นปะแล้วไปทางฝนทางนี้ฟังหลายล่ะ เอาทั้งนั้นแล้วน้องกิ๊บเต็มนี่ตั้งแต่ต้นย่างนี่
เอาตรงนี้
แต่ต้นสายต้นย่างผุนตุ่มถ้าผุนก็มีอ่ะข้างในก็ได้อ่ะ ฝังกับไป
มา
อ่ะต้องขุดหลุมด้วยเนอะ
ลง
หรือว่าให้ป้าขุดขุดเองให้ป้าขุดไหม
เฮ้ย อู้มีรากอะไรตรงนี้
อ่ะมาให้ป้าขุดเองไหม
เดี๋ยวก่อนนะ
อืม โอเค ขยันมันแฮะขุดเข้าไปลึกๆทางนู้นเลยดิเอาขุดจะมาข้างนอกแล้วเดิน พุ่นพุ่นพุ่นข้างในเลย เออยับไปอีกเออนั่นแหละจ้า นี่ค่ะ ฟังเสือเห็ดเนาะค่ะเนาะขุดเป็นหลุมๆเขากะ อ่าเสียเอาเสือเห็ดลงไปเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ
แล้วก็กบ
ค่ะ โอ้มันแห้งว่าเรื่องว่าเห็ด เป็นยกให้เขาเนาะค่ะเนาะเขาเรื่องเห็ด เลิกเรียนเนาะค่ะเนาะฝ่าวว่าสัน อยากไปเก็บเห็ดอยู่ค่ะกับบ่มีคนพาไป ป่าก็เมื่อยเมื่อยแล้วเนาะจ้ะเนาะ ป่ากะไปเก็บเห็ดมาตอนเช้ากับมาเห็ด
ป่า
ทำความสะอาดเห็ดมื้อนี้ก็ว่านเขานำเนาะค่ะเนาะ เมื่อยจ้ะเมื่อยค่ะ ว่าเดี๋ยวพักผ่อนอยู่มื้อนี้เนาะค่ะเนาะก็เลยมาลองหัวเราสวนว่า อ่าเห็ดป่าเพิ่นออกแล้วสวนเฮาสิมีเห็ดออกบ่เนาะจ้ะเนาะนี่ค่ะคนขุดกำลังขุดอยู่เด้อจ้ะเด้อนี่จ้ะ กำลังขุดอยู่ พอยังจ้ะ
พอยัง
อ่าพอแล้วพอแล้วไม่ต้องลึกมาก อ่า
แกส่งเชื้อเห็ด
อ่า เป็นยังไงมั่ง
สองถุง
อ้าวสองถุง เทลงไปเลยเทถุงหนึ่งแล้วก็อีกถุงหนึ่งไปขุดทางนู้น อ่า แกะเสือเห็ดนะคะเนาะเอาเทเลย อ่า จ้ะ อ่า เอาถุงวางไว้ ข้างนอกวางข้างนอกก็ได้เดี๋ยวค่อยเก็บไปทิ้งเอาวางไว้อ่าวางได้แล้วแหละอ่ะ เอากบดินกบเลยจ้า นี่ค่ะนี่ นี่แหละ
มันจะกบไม่ได้เลยทุกคน
อ่าเคลียร์ดินกบเลย เคลียร์เอาก็ได้ เอาพ่อให้ ดินกบพื้นกับพ่อ อ่าอ่าไปขุดอีกทางนึงพอแล้วแหละแค่นั้นแหละพอแล้ว เอาใบไม้กบไว้ เอาทางไหนดีเนาะ ทางต้นยางนาทางนู้นไหมตรงพูนน่ะนะ ตรงพูนเดี๋ยว จะมีเห็ด อ่า
เออ
เพื่อเห็ดเขาไข่ออก
เดี๋ยวขอ
นะ
เอาตรงนี้
อ่ะแถวนี้แหละนี่แถวนี้แหละนี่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 ทางทางนี้นี่ตรงนี้อ่ะนี่ตรงนี้นี่ดีกว่านี่
ตรงนี้ อันนี้คิดว่ามันจะไม่ออก
อ่ะตรงนี้ดีกว่าหรือยังไงหรือตรงเนี้ย
ไหน
ต้นนี้ก็ดีขึ้นกันเลยนี่นี่แต่นี่
อันนี้ดีกว่า
นี่นี่อ่ะตรงนี้ดีกว่าอ่ะ
ตรงนี้มีเชื้อเยอะ
อ่ะอ่ะอ่ะ จัดการเลยจ้ะจัดการเลย อ่า แต่มันออกเยอะค่ะก็ต้องไปเก็บปลาเนาะน้องกิ๊บเต็มเนาะ
ใช่เสาร์อาทิตย์น้องคิดจะจะไปเก็บให้ดู
อ่าเสาร์อาทิตย์ก่อนพี่
วันนี้วันพฤหัสแล้วทุกคน
<laughs> รอเสาร์อาทิตย์ค่ะเราจะไปเก็บเห็ดนะคะเนาะ นี่ค่ะ ตรงนี้น้องกิ๊บเต็มไปเก็บเห็ดแต่สิได้ มี มีเผื่อนมีหมู กระจันบ่มีหมู ค่ะ
ตรงนี้เหมือนจะขุดไม่ได้เลยทุกคน
อ่ะไม่เป็นไรแค่นั้นพอแล้วก็เอาใบไม้กบ อีกทีนึง อ่ะแกะมา เออนั่นแหละ อ่าเอาใบไม้กบมันเลย
โอ้โหเยอะมาก
เชื้อเห็ดเยอะมาก
เอาที่กบก่อน
อ่าเอาดินกบก่อนอ่า
เอาดินแจก่อน
เออ
เอาแจกดินก่อน
อ่าอ่าอ่า จ้ะ
สับสับ
ฝังเสือเห็ดจ้า อ่าแค่นั้นแหละจบแล้วตอนนี้เขาจะไปเลาะเบิ่งเห็ดอีกฝั่งหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ไปทางนี้ถึงนี้เต็ม ไปเดินเลย
จะพาไปลองเห็ดแดงทุกคน
จ้ะไปเอาคู่ไปวางไว้กลางสวนได้ไป เป็นเราเห็ดแดงเนาะจ้ะ
รู้สึกว่าอยากเก็บเลย
<laughs> บางทีเต็มรู้สึกว่าอยากเก็บ อยากเก็บอดใจรอเสาร์อาทิตย์นะ
โอ้โห
<laughs> หยุดเรียนค่อยได้ไปเนาะจ้ะเนาะค่ะไป เขาก็รอรอเบิ่งในสวนเฮานี่แหละบ่มีหยังแหน่ออกแหน่
หนึ่งหนึ่ง
เบิ่งแล้วไปเบิ่งทางหนุนเพื่อมีหลายๆ
แล้วก็มีหนู
นี่ไงน้องกินเต็ม นี่ไง
ฮะ เห็ดไร เห็ดไร
<laughs> อุ้ย มาสิงามแท้พี่น้อง
อุ้ย เห็ดไร
เห็ดเพิ่งเห็ดเพิ่งลูกคุ้ม
พ่อนกคุ้ม
หรือว่าเห็ดเพิ่งขจรอุ้ยพี่น้องเอ้ย
ไหนอู้
เบิ่งเบิ่ง เบิ่ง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 จ้าเบิ่งจ้า อืมดอกใหญ่แห้งเลยนี่จ้าเบิ่งมีหลายดอกอู้ปิดเพิ่นไว้ก่อนเด้อจ้าปิดไว้ก่อน อุ้ย ดูว่าป่าไปเปิดใบตองเพิ่นแล้วเพิ่นสิ บ่ใหญ่บ่เหรอ เอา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 
ที่ใหญ่เลย
ปิดไว้ก่อนจ้าปิดไว้ก่อน อู้
อุ้ย
ดอกใหญ่แห้งเลยนี่
ดูดิ
พูน น้องกินเต็ม
นู่น
อุ้ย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  เดี๋ยวก่อนเด้อจ้าเดี๋ยวก่อนเด้อจ้า
โอ้ย
โอ้โหลักออกแต่เมื่อไหร่เนี่ย นี่จ้าอุ้ยดอกเพิ่นจ้า
อุ
นี่จ้า โอ้
ย
ดอกเบลอเลยดูสิเนี่ย
เราเริ่มมาล่าเลย
โอ้ไม่เป็นไรหรอกเราเอาไว้เป็นเชื้อต่อไปเนาะ
เออ
โอ้
โอ้ เดินเข้า
ยายไม่ได้ดูเนาะ
เดินเข้าสู่
อุ้ย แต่ว่าดอกนี่ ไปตอยไปชิมได้เพิ่นใหญ่ก่อน <laughs> เดี๋ยวไปชิมมือบ่สิเอาเพิ่นไว้เนาะ
เอาไปชิม
เอาเอาเอานี่จ้ะ โอ้ ดอกเบลอเบลาเลยเนาะ เอาไปไปไปเบิ่งข้างผุนต่อมาดนี่เขาไม่เห็ด
ใช่ แล้ว น้องกินเต็มขอเลาะ
เห็ดผึ่ง เห็ดผึ่งสวนเฮาออกแล้วจ้า
เลาะก่อน
อ่ะไม่ต้องเขี่ยนะจ๊ะ
เลาะนิดหนึ่ง
ไปจ้ะไปจ้ะ เราหาเห็ดที่สวนนะจ๊ะเนาะค่ะ โอ้ยออกได้ก่อนน้องกิ๊บเต้มาเบิ่งดิมาเบิ่งนี่มาเบิ่งนี่ เห็ดแดงจะได้จะมาออกได้ก็ไผ่ โอ้
น้องกินเต็มเดิน
นี่ไง ออกกับหน่อไม้เชีย นี่ไง พูด เห็ดแดงแล้วจ้ะเนาะ
เก็บแกงนะ
<laughs> จะแกงใส่กับหน่อไม้เลยจ้ะ
แกงใส่เลยไหม
นี่แหละป้าก็ว่าจะมาสับหน่อไม้สักหน่อจะไปแกงใส่เห็ด
เอาน้องกินเต็มขอเห็ดแดงแล้ว
แกงเปิด อืมโอ้ยลืมลืมบอกลุงบัตรเอายานางลงมาด้วยไปเดี๋ยวจะสับหน่อไม้สักหน่อ
ขอให้เยอะๆ
ไปไป ไปเบิ่งข้างผุนเนาะค่ะเนาะไปเบิ่งเห็ดอ่า ว่าออกบ่แต่
ขอให้มีเยอะๆเลยทุกคน
แต่ต้นยางของเฮานี่ละจ้ะต้นยางนาเนาะค่ะเนาะนี่จ้ะ อ่ะสิสอบมีเห็ดแดงออกเนาะจ้ะเนาะอ่ะมาดูกันเนาะจ้ะ นี่ค่ะ
เหมือนจับไม่ออก เห็ดพอหรือไงเนี่ย เห็ดพอหรือไงเนี่ย
ไง เห็ดพอออก ตายแล้วมาจริงด้วย โอ้ยเห็ดพอออกไปกองๆอยู่จะได้จะบู เก็บจะเก็บเห็ดพอออกเห็ดพอหนังเต็มเลย
เก็บ อู้ตายเนี่ย อู้แต่แล้ว
<laughs> พี่น้องเอ้
อุ้ย
ยเห็ดพอออกจ้ะเห็ดพอมึง
เห็ดพอออกมาเนี่ย
บัดนี้บัดนี
บัด้นี้เห็ดพอออก
<laughs> ตายบ่ได้มาเบิ่งน้องกินเต็มมาแกให้ย่างนี่ป้าเห็ดพอออกพี่น้องเอ้
พี่น้องเอ้ย
ย <laughs> ตื่นเต้นเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นเดี๋ยวให้ถ่ายรูปก่อน
ปอด
<laughs> อุ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวมึงก่อน
เฮ้ย
นี่ไงนี่ไง
แล้วกินแต่มาเห็นได้ไงอ่ะ
โอ้ยยายยายไม่เห็นเนาะ นี่น้ำจานี่น้ำจาเห็ดพอออก ป้าจะมาเลาะเห็ดแดงกลายเป็นเห็ดพอออก
พอ
อู้ยตายแล้วตายแล้ว ไหนไหนไหนรอมาอีกสิอู้ดู
พี่พี่น้องพี่น้อง
โอ้ย
พี่น้องพี่น้อง
บึง บึงจ้าบึงจ้าเห็ดพอออกอ่า
สวนเฮา
ลุง ลุงบัดเพิ่น จุดอันไม้ไผ่อยู่บนนี้เนาะค่ะเนาะ
เฮ็ดพอออกต่ำ
โอ้ยจังไดจะเพิ่นจะมาออกแบบนี้
โอ้ที่โถนี่ทุกคน
ไปไหน
นี่
อุ้ยนั่น อ๋อติ
ปลาติดโถ
พี่น้องเอ้ย
ปลา
มีบ่ทั้งนั้น
เดี๋ยวกู
เดี๋ยวก่อนเด้อ
บ่มีทางนี้บ่มี
เดี๋ยวก่อน สิแกะให้เบิ่งนี่จ้ะ
ว้าย
ยังใส่งานอยู่เด้อจ้ะให้เอาเอาเบิ่งเอา
กิน
กินได้นี่อ่อนอยู่เด้อจ้านี่จ้ะ เดี๋ยวสิเก็บไปแกงนี่จ้ะอ่อนอยู่ได้โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยมื้อนี้ ตื่นเต้นเนาะค่ะเนาะ
หมาน หมานคักหมานแน่
เพิ่งเห็นเนาะค่ะเนาะมันไม่เห็ดเพาะ ปาติโท จ้ะ
ดูว่านายแบบนี้ทุกคน
ถึงว่าในบุมี ใครจะเอาในบุมีมาหวานตรงนี้เนาะเวลาเก็บแล้วจ้าเก็บเห็ดเพาะจ้า
เจ้า เจ้า
เอาเอาเอาเก็บเก็บเก็บเสร็จแล้วหน่อย
อื
ไม่ยังมาแขะบ่
ม บอมี่
บ่มีเอาใหม่ก็ได้
ไม่ได้เอาช้อนมาทุกคนไม่คิดว่า
เอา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 ใหม่เอาใหม่หน่อยกินเต็มเดี๋ยวเอามือแงะ เอาใหม่ถิ่ม เก็บข้างไหนก่อนเนี่ยเอา
เอาเอาเสียมแง่แล้วกัน
เสียมก็นู่นเสียมเหล็กอยู่หลังสวนผุน เอา
เอา เอาอุ้ยตกใจมาก
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดพอออกต่ำ
นี่จ้ะ
อู้ทุกคนดูด้วย
ในในหัวใหญ่
อุ้ย
เอา โอ้ย
อุ้ย
ให้มีอะไรบ้านอ
ไม่มีอ่ะ
อืมเสียมน้อยอยู่หลังสวนนะโอ้ยดอก ดอกคือขี้ใหญ่แท้
ปอด ตายตาย
ตาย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 
ตาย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 
เราก็ไม่นึกไม่ฝันว่าจะมีเห็ดเพาะออกในสวนเราเนาะ
ปีแรกที่ได้เก็บเนาะทุกคน
อืมเอาเก็บเก็บเก็บ
อู้
โอ้ยว่าสิมาเลาะเห็ดแดงมึงพี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งจ้าเบิ่งจ้า
ได้เก็บกับเขาแล้ว
เบิ่งจ้าเบิ่งติละจ้า
ได้เก็บน้ำเขาแล้วมูสู
ไปเอาเสียมหน่อยบ่
บ่บ่
ฮะ
บ่
เบิ่งเบิ่งเบิ่งจ้าเบิ่งดอกเพิ่น
อุ้ยอ่อนซอน
โอ้ย อ่อนซอนสะอ่อนใจเด้พี่น้องเอ้ย
อ๋อ
เหยียบนั่นน่ะนู่นเต็มอยู่เลยนะ
ไปดิ ละ
ไปแกงเห็ดเพาะ โอ้ยโอ้ยน้องกินเต็ม
พี่น้องดู
เอาให้
นี่
เดี๋ยวติล่ะ เราเสียมหน่อยบ่
บอกเอาเอา
อ่าเดี๋ยวป่าไปเอาไห้เด้อสักครู่เด้อ
สักครู่
สักครู่เดี๋ยวป่าจะไปเอาเสียมเริ่มเริ่ม
จะไม่เก็บ
เอา มองเผาใบใหม่พอดีขึ้นซะสัวพูดไปเต็มเต็มอยู่ลุงบัด
นู่น นู่นนู่น
เริ่มยังไงด้วยลุงดูดู
เอ้ย เดี๋ยวไปแกงใส่หน่อไม้แซ่บๆ
โอ้โหจิ้มเลยเหรอ
อุ้ยนู่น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 ไปทางเก็บทางนู้น
จิ้มเลยเหรอ
เอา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 
เก็บทางนู้นอย่าไปเก็บ
ฮะ
ลุงหลานลุงหลานเอา
ทางนู้นเก็บเป็นโลก
จิ้มเลยเหรอ
นี่นี่เอานี่นี่นี่
โอ้ยจิ้มเลยบ่
นี่นี่นี่เอาเก็บเก็บ้
โอ ยจิ้มเลยบ่
เอาออกเอาของออก
โอ้ย
โอ้ย
ทุกคน
ไหนไหน เอาเอา เฮ็ดเพิงลูกคุมก็ออกที่ลุงมาเลย
โอ้โห
ออกเป็นเต็ม
ไม่แต่ดอกใหญ่ๆมึงมึงตื่นเต้นแห้ง
อุ้ย
ตื่นเต้วตื่นเต้วเขาตื่นเต้ว
โอ้ โหดอก
โอ้ย
ทำไม
เห็ดโพหนัง
ทำไมหามรู้อ่ะ
ก็เพิ่นมายางมาสิเบิ่งเห็ดแดง หนูกิเตรียมมาจะมาดูเห็ดแดงมาเจอเห็ดเผาะเต็มอาญะเลย
เออ สาม
ดูสิ เต็มอาญะเลยดู อ่อนๆอยู่ด้วยจ้า
โอ้ตายแล้วตายแล้ว
ไม่ต้องตื่นเต้นไม่ต้องตื่นเต้น
ตื่นเต้นแน่แล้วเนาะเห็ดเพาะหนังยังแสบ
ครั้งแรกครั้งแรก
เห็ดอืม
เหรอ หากินเป็นไหม
ไม่เป็น
เฮ้ยมึงได้เป็นเดี๋ยวก็
เป็น
อืม
ลองสิ
ไม่เป็นได้ไงวะไม่เป็นจะเก็บเป็นหรือวะ
นี่จ้ะ เห็ดเพาะหนังเนาะค่ะเนาะ
นี่สวนเราเองแหละ
อุ้ย บ่คิดว่าเพิ่นจะออกสิมาเลาะเห็ดแดงเนาะจ้ะเนาะมาเจอ
ไม่ต้องขูดขนาดนั้นหรอกจ้ะ
อู้
ขูดขูดขูดดู นี่ได้แต่ตัวแกงหนึ่งมึงเดียว
ตัวตัวเล็กมันต้องเอาปันไดเนอะ ปล่อยให้มันตัว
นี่จ้ะ
ให้มันตัวใหญ่ๆก่อน
เห็นบอนั่นจ้า
เพราะ
อ้าวเห็ดเพาะ
หัว
เอาเอาเกาเกาดู
หัว ไหนดูดิมีไหม ผลผลพ่วงถ้าเราเอาไม้มาใส่
เนี่ย
ก็เป็นอย่างนี้แหละ
นี่แหละ
เราใบไม้มากองไว้เป็นอย่างนี้แหละ
อืม กล้องอ่าใบใหม่กล้องพวก อ่าใบไผ่ต้นยางนาข้างเฮานี่จ้ะนี่ค่ะไปต้นใหม่
นี่ไงดูดินี่
นี่พี่ค่ะ
นี่
เว้ยเป็นผลดีให้เห็ดออกให้เฮากินเนาะค่ะเนาะนี่จ้ะ แถวนี้ก็มีเด้อแถวนี้พี่
อืม เนี่ย
เอาหาเบิ่ง จุ่มหัวกัน
ถ้าฝนไม่ตกในหำท้องใจจะมาเจอนะเนี่ย
ฝนฝนตกอ่าเนาะค่ะเนาะฝนตกอ่าติดต่อกันแล้วทำให้หนาดินเพิ่น
นะ
อู้
อ่า
โอ้ย
<laughs>
ไม่ได้เลย
อ่าหนาดินเพิ่นเอ่อเนี่ยก็ซาลางมันบ่ลุงบานแล้วก็
เอา แมน
เห็ดก็เลยพูเห็ดเพาะหนังเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะ
อู้นึกว่าไม่ใช่เห็ดเผาะ
โอ้โหอันเบลอเลย
น่ะ น่ะ
ตัวตัวไหนแก่ก็มีนะเนี่ย
อืมแก่ก็มี แกะแกะไม่เอาแกะฝังดินไว้เลย เอาแต่อ่อนๆไหน
นี่ เอาไว้
เออ
เอาไว้แก่มาก
อืม
อืม
เกาละลุงหลานเกาละ
นี่ไง
นั่น
นั่น
อืมนั่นอู้
นี่ไง
อืม
นี่ไง นั่นไง
อู้เนี่ยอู้
นั่น อู้ย <laughs> มือนี่จกเร็วแหง
นั่นไง นี่
มือนี่จกเร็วแหง
เอา
ใต้ใต้นี่แหละนี่เกาดูทุกบันนี่ตรงนี้ก็มีแหละเกาเกาต้องเกาดู
นี่
ลุงบัดก็
นี่ไง
นั่นเอา
เอา
อ่ะลุงบัดก็ตรงเนี้ย
เอาเอา
นี่ไง
เขาอยากเกา <laughs> อย่ามาเกาวันนี้
เอาไปเอาไป
<laughs> อ่ะคนอยากเกาเบิ่ง เอา เอาเกาดูขูดดูเกาดู มีแรงหรือเปล่า
ไม่ค่อยมีเลยฮะ
ไม่ค่อยมี เอา เอา
อู้นี่ไง
นั่นเห็นไหม ป้าบอกว่า
อย่าจับ อย่าไปโดนตัวมันดิครับ
นู่นมีอีกนะ
นี่
เต็มเลย
นู่น
นั่นเต็มเลย
คือทีคือทีนี่
<laughs> ไม่มีแรงให้ลูกบัตรเกาให้นั่นเต็มเลยเป็นกองกองเลยเห็นไหม
อ่ะ นี่เห็นเลย
เอาเอาเอานะจ๊ะ
เนี่ย
เอาเอาน่ะเป็นกองกองอยู่
อ่ะ โอ้โหเสียงมัน
อู้ใหญ่
โอ้
เศร้า อู้เสียงมันเศร้า
นั่นเหลือเต็มอยู่นะมีแต่เม็ดใหญ่ๆเลย
เอา
มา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 
อ่ะ
เก็บซะเก็บซะน้องกินเต็มไม่มีแล้ว
เอา เอา
เอา
โอ
โอ้ย้
ย
โอ้ย
บังเกาให้ โอ้
เอา
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวลงไปจะมือขึ้นมา
ย
พี่น้องเอ้ย เบิ่ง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 
นี่
บุ้ย
อุ้ย อุ้ย
อยู่ต้นต้นมันมีไม่มีเหรอ
ไม่ได้ดู
ไม่ได้เบิ่งแล้ว
อืม
แต่เคยมีเนาะแต่ไปเฮ็ดเพาะฝ่ายได้นั่น
เนี่ยหนังมันไฟ
ฝ่ายฝ่าย อันนี้เป็นเพาะหนัง โอ้
เต็มกำมือเลยทุกคน
โอ้
โ
โอ้โห้
อ นี่จ้า
โอ
เห็ดเพาะเนาะจ้าเห็ดเพาะ
้
อ่ะ
อ้าวนี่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 
อืมเอาเอา
โห
อืม
อ้าวนี่นี่
อืม
โอ้โห
อ้าวนี่
อืมอืม
โอ้โห
อืม อืม
นี่นี่เดี๋ยว
โว้
โอ้
ย
ตัวนี้ไม่เอา
ย
จู่ๆก็ได้กินเห็ดเพาะ
เน่า มันแก่แล้ว
โอ
มันเน่าแล้ว
อ้ยู่ก็
นี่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 
โอ
อู้
้
นี่เอา
อืมอืม
นี่นี่นี่
อืม
อืมอืม
อืม
อืมนั่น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 
นี่ นี่
เยอะนะเนี่ย
ใช่ทุกคน
อืม
ก็จะมาหาเห็ดแล้วนะเห็ดแดง
อืม โอ้ มีไหมทางเพื่อนมัน นั่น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 โอ
อืม้
อู้
อืม
อุ้ย
ขาวอวยรวย
อืม
อุ้ย นู่นนู่นนู่นต้นมันเออนั่น
โอ้ย
ดอกเล็กก็อยากจะพูดดอก
ดอกเล็ก เออ โอ้ย นี่นี่ทั้งนี้ขูดอีกสิ
อืม
เอ๊ะ
โอ้ยนั่น
แตกแตกแตก
อืม แต่ก็ไม่เอาเอาไปก็ได้แต่ก็เอาไปก็ได้ไปรัก
โอ้ย นี่เนี่ยอันนี้เป็นเชื้อ
เอาไปเชื้อก็ได้เอาไว้เอาไว้เอาไว้
นี่เป็นเชื้อ เอาดินไว้ ปีหน้าเก็บใหม่
ตายกันได้ก็ได้ไม่เกิดอีกแล้ว
ผลงานเนี่ยจ้าทำแล้วเอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวหมดลังมาหาใหม่ นี่จ้ะอ้าวได้ถ้วยหนึ่งอยู่จ้า ก็มีหลายอยู่เด้อจ้ะอ่าก็คำแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็ฝนก็สิมาเนาะค่ะเนาะเพิ่งมาเห็นตอนคำนี่แหละ เดี๋ยวมือ อื่นบ่ หรือวันเสาร์อาทิตย์ เมื่ออื่นในงานก็เยอะนะเสาร์อาทิตย์เข้ามาเนาะ
โอเค
หรือว่าหลังเลิกเรียน
เออเอาเสาร์อาทิตย์เพราะน้องกินเต็มพี่ว่ามันจะไม่ออก
นี่ไงเรามาขูดขูดหา รอบสวนเรามันมีอีกเยอะนะเราจะไม่ได้หา อ่ะจะเดินเอาเอาเบิ้งเอาเบิ้ง
มันจับไม่ได้อะ
เอามาดูสิ
มันเหมือนจะได้เป็นเชื้อ
เอาเอามาดู ดูก่อนจ้า อืมเอาสำนีก่อน
อืม
อ่ะเอาจบคลิปก่อนเดี๋ยวเดินทางกลับบ้านเนาะค่ะค่ำแล้วอ่ะก็จบคลิปฝากยังเนาะจ้า
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องพุทธเกษตรHomdin Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆต่อไป
จ้าพอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายับายค่ะ
คร บบ๊ายบาย